สวัสดีทุกคน วันนี้ไปประชุมที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ามานะคะ แต่มีเวลาเหลือนิดหน่อย ก็เลยไปแวะที่ลานหินแตก แถวแถวฐานพัชรินนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าดอกเล็กๆ สีขาวๆ มีเกสรสีเหลือง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นดอกบัวสวรรค์นะคะ ตรงฐานพัชรินเนี่ยจะเป็นจะมีลานหินแตก เป็นจุดชมวิว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของภูหินร่องกล้านะคะ นี่ค่ะ ดอกเปาะภูนะคะ จะออกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีเยอะมาก แต่แอดเดินเข้าไปได้แค่ริมๆเองค่ะ เพราะว่าเสียงฝนมาเยอะแล้ว แล้วเราก็ต้องรีบลงมาที่ข้างล่างค่ะ เห็นตอนเนี้ยเดินไปเดินไปก็จะเหมือนเอาใครเอาพรมมาปูให้เราเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ
เขียวเหมือนกับว่าปูพรมให้เราเลยนะ สวยไหมคะ
นี่ค่ะ ดอกสีขาวสะอาดตาล้อลมนะคะ เขาเรียกว่าดอกเปาะภูค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไปได้เลยนะคะ มีเยอะมากค่ะ แต่ว่าต้องเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ ไปที่ลานหินปุ่มก็จะสวยจะเยอะมากๆค่ะ สวยไหมคะ ทุกคนลองชมดูนะคะ แต่ที่แอดไปเนี่ยมีนิดเดียวเข้าไปไม่ลึกมากนะคะ เดินเข้าไปตรงแค่ฐานเองนะคะ ก็ได้เห็นแล้วว่าเขาสวยออกเต็มที่แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเขาโดนฝนมากๆ ผิวเขาก็จะช้ำค่ะ แต่เนี้ยสวยล้อลมเลยนะคะ ชื่อว่าดอกเปาะภูค่ะ